ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุด นั่นก็คือ ออกือ รถสกูตเตอร์ เครื่องยนต์ Blue Core ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ประเทศไต้หวัน มีสามสีให้เลือกก็คือสีเทา น้ำเงิน และดำ เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ไต้หวัน คิดเป็นเงินไทย หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน บาท จากอัตราแลกเปลี่ยน หนึ่ง ดอลลาร์ไต้หวันต่อ หนึ่งจุดหนึ่งสามห้า บาทครับ ยามาฮ่าไต้หวันได้กล่าวถึงเจ้าออกือด้วยความภาคภูมิใจครับว่า มันคือมอเตอร์ไซค์ที่มีความล้ำหน้าทางเทคโนโลยี ให้การขับขี่แบบอัจฉริยะระดับเรือธงที่ไม่เคยมีมาก่อน พื้นฐานตัวรถนั้นเป็นการพัฒนาต่อยอดมาจากรุ่น Force สองจุดศูนย์ แต่ว่าออกือนั้นจะมีความล้ำหน้าเหนือกว่า Force สองจุดศูนย์ อย่างเห็นได้ชัด ถ้าเปรียบเทียบมิติตัวรถระหว่างออกือกับ Yamaha เอ็น แม็กซ์ ที่มีขายในบ้านเรา ความยาวของตัวรถ เอ็น แม็กซ์ จะมากกว่า สิบห้า มิลลิเมตร ความกว้างน้อยกว่า ยี่สิบ มิลลิเมตร และความสูง เอ็น แม็กซ์ สูงกว่า สี่สิบ มิลลิเมตร โดยที่ระยะฐานล้อเท่ากัน หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร จุดเด่นของ Yamaha Augur ในครั้งนี้ก็คือ การออกแบบระบบไฟหน้าช่วยในการเลี้ยว Y L L A หรือ Yamaha Lean Light Assist เมื่อเราเอียงรถเข้าโค้ง ฟังก์ชันของไฟเสริมจะทำงานอัตโนมัติ ความสว่างจะปรับตามมุมเอียง และจะปิดอัตโนมัติเมื่อรถตั้งตรง ทุกคนทราบดีอยู่แล้วครับว่า เมื่อเราเอียงตัวรถในการเข้าโค้ง มุมของไฟหน้าด้านในโค้งนั้น จะแคบลงมา ดังนั้นการมีระบบไฟหน้าช่วยในการเลี้ยว จึงเป็นการเพิ่มองศาของไฟหน้าให้กว้างขึ้น เป็นการเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ที่ดีเยี่ยม โดยเฉพาะการขับขี่บนภูเขา หรือขับขี่บนถนนที่มีความมืดสนิท ไม่มีไฟข้างทาง ไม่มีไฟถนน ซึ่งระบบ Y L L A แบบนี้จะช่วยการขับขี่นั้นมีความปลอดภัยมากขึ้นอย่างแท้จริงครับ อีกจุดหนึ่งที่ผมมีความชื่นชอบเป็นอย่างมากก็คือ ระบบ Y A U หรือไฟหน้าปรับอุณหภูมิของสี หรือว่าความเข้มของแสง ปกติแล้วไฟหน้าของมอเตอร์ไซค์แบบ แอล อี ดี ทั่วไปจะให้แสงสีขาว แต่ว่า Yamaha Augur นั้นสามารถปรับเปลี่ยนความเข้มของแสงได้อัตโนมัติ โดยในช่วงบรรยากาศสลัวสลัวมีหมอก ช่วงก่อนมืด หรือว่าก่อนเช้า ไฟหน้าจะมีการปรับความเข้มของแสงออกไปทางสีเหลือง คล้ายๆไฟตัดหมอก จะช่วยให้เราสามารถมองเห็นถนนได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งผมเชื่อว่า มันจะเป็นมาตรฐานใหม่ของไฟหน้านับจากนี้ไปครับสำหรับหน้าจอเป็นแบบ ที เอฟ ที ขนาด สี่จุดสาม นิ้ว สามารถเชื่อมต่อกับมือถือ รับสาย รับข้อความ จำกัดความเร็วได้ รวมถึงระบบแผนที่นำทางแบบโค้งต่อโค้ง ในภาพรวมแล้ว มันมีความสวยงามกับตัวเลขความเร็วขนาดใหญ่ วัดรอบทางด้านซ้ายมือ redline อยู่ที่ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น รอบต่อนาที ด้านขวาก็จะเป็นวัดน้ำมันเชื้อเพลิง ด้านล่างตัวเลขความเร็วเราก็จะเห็นว่ามีลูกศรให้เราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา บอกระยะก่อนถึงโค้งด้วยครับว่าอีกกี่ร้อยเมตร ด้านล่างซ้ายมือก็จะเป็นวาล์วแปรผัน วี วี เอ ด้านล่างขวามือก็เป็นสัญลักษณ์ของ Traction Control ว่าเปิดอยู่หรือว่าปิด กุญแจเป็นแบบ Smart Key ซึ่งทุกวันนี้ Smart Key เป็นของปกติไปแล้ว ช่องชาร์จแบตเตอรี่มือถือเป็นแบบ ยู เอส บี ขนาด สามจุดศูนย์ แอมป์ ให้การชาร์จที่ไว สะใจกว่าช่องเสียบ ยู เอส บี รุ่นก่อนๆหน้านี้ ที่ชาร์จได้ค่อนข้างช้าไม่ทันใจครับ เรื่องของดีไซน์นั้น คุณผู้ชมสังเกตดูก็จะเห็นว่า มุมมองด้านข้างของไฟดิ้งหน้า มีเส้นสายแบบทรงหัวลูกศร ให้ความแหลมคม โฉบเฉี่ยว พื้นพักเท้าเป็นแบบ flat floor ก็คือพื้นเรียบไม่มีสันกลาง เบาะนั่งออกแบบพิเศษแบบชิ้นเดียว ไม่มีรอยเย็บรอยต่อหลายๆชิ้น หมดห่วงเรื่องของเบาะนั่งปริแตก โดยเฉพาะลวดลายของเบาะนั้น ใช้ความร้อนกดทับเป็นลวดลายที่สวยงามบนผิวเบาะไม่เหมือนใคร ยามาฮ่าอ้างว่าเป็นแบบเดียวกับเสื้อผ้าที่ใช้ในอวกาศ เครื่องยนต์เป็นแบบ Blue Core Technology Single Overhead Camshaft สี่ วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำ พร้อมด้วยวาล์วแปรผัน วี วี เอ ปริมาตรจริง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี บล็อกเดียวกันกับ เอ็น แม็กซ์ หรือว่า Aerox จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด ให้ความประหยัด สี่สิบสามจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตร ดิสเบรกหน้า สอง ลูกสูบ ขนาดจาน สองร้อยหกสิบเจ็ด มิลลิเมตร มาพร้อมกับ เอ บี เอส หน้า ดิสเบรกหลัง หนึ่ง ลูกสูบ ขนาดจาน สองร้อยสามสิบ มิลลิเมตร โช้คอัพหลังคู่ coil spring ยางหน้า หนึ่งสองศูนย์ทับเจ็ดสิบ วงล้อ สิบสาม นิ้ว ยางหลัง หนึ่งสามศูนย์ทับเจ็ดสิบ วงล้อ สิบสาม นิ้ว โดยยางหน้าจะใหญ่กว่า เอ็น แม็กซ์ ของบ้านเรา หนึ่ง เบอร์ แต่ว่ายางหลังนั้นเท่ากันครับ จากคลิปวิดีโอของรุ่นนี้สังเกตดูก็จะเห็นว่า Yamaha นั้นเน้นเรื่องของการออกแบบดีไซน์ โดยใช้หัวลูกศรนะครับเป็นตัวนำทาง ถ้ามองจากหน้าตรงเข้าไปที่ตัวรถ ไฟหน้า แอล อี ดี เป็นจุดศูนย์กลางครับ และจะมีไฟ ดี อาร์ แอล สาม เส้น ทำมุมเหมือนหัวลูกศรเลยครับ โดย Yamaha ที่ไต้หวันบอกว่ามันเหมือนไฟแห่งดวงดาวที่มีประกายแสง และเป็นแสงดาวที่นำทางให้กับทุกๆคน ซึ่งการเปิดตัวออกือในครั้งนี้ ต้องบอกเลยครับว่า ได้สร้างความน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะมันมีการติดตั้งระบบไฟหน้าแบบช่วยเลี้ยว รวมถึงไฟหน้าปรับอุณหภูมิของสีแสงได้ นี่คือมิติใหม่ของมอเตอร์ไซค์ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี ที่ไม่เคยมีมาก่อน นี่คือครั้งแรกของโลกครับ นอกจากนี้แล้วระบบ Traction Control ก็ยังมีให้ใช้เหมือนกับ เอ็น แม็กซ์ อะไรที่มอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือ หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี ควรจะมี รุ่นนี้มีให้หมดและก็มีมากกว่าด้วย มาถึงตรงนี้ หลายคนคงมีคำถามอยู่ในใจครับว่ายามาฮ่าเมืองไทยจะมีโอกาสนำเจ้าตัวนี้มาขายหรือไม่ ตอบเลยครับว่าคงเป็นไปได้ยาก แต่ว่าระบบไฟของมันนั้นอาจจะมีการพัฒนามาใช้กับ เอ็น แม็กซ์ ในอนาคต เรื่องราวของ Yamaha Augur ที่ไต้หวันจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ